คุณพระ สมาชิกใหม่เรากำลังจะคลอด ทำไงอ่ะ ถึงอยู่ อ่ะลูกอ่ะ
ยาย มาพี้ก่อน เอา โอ้ย
อ่ะลูกอ่ะ
เลี้ยงลูกเลี้ยง แทนที่จะสามารถนี่เจ็ดซอยกัน เพราะว่ามันสิเฝ้า เลี้ยงหัดตัวลูก
อันนี้ไม่ใช่
มาสักปีเนี่ยมันจังเลี้ยงได้
มันย่านบ่ มันย่านข่อยบ่ เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ พ่อกับแม่กำลังลุ้นค่ะ เธอกำลังเบ่ง
ไป
เจ้าเผือกก็กวน ไม่อยู่นิ่งเลย ทำไมถึงจะถ่ายเห็นแล้วนี่ หันตูดไปทางนู้นแล้ว
เขาไปนี่ได้ ได้อยู่ เขาไปนี่ได้ มันบ่เป็นหยัง
อีเผือกอะนี่มันย่านข่อย
บ่เป็นหยัง
เห็นถือกล้อง เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว ขอเข่าในเด้อ ขอเข่าเด้อ แหม ยา นั่น เห็นบ่
ไป ไป ไป
แข้งวับก็กระโดดมาถึง
ไป เข้าไปหั่น
หนึ่ง สอง สาม ชุบ ควายจะซิด ควายจะซิด
เอาแล้วลูกเด้อ
เอาเบ่งลูก เบ่ง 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 นี่เป็นอาการที่ควายเขาเจ็บท้องนะคะ ก็จะข่วน เออ ใส่ไฟ
มาทางพี้
หันมาทางพี้เด้ออีหล่า
ข้ามไปได้ ข้ามไปได้ ลอดไปได้ อิ๋ว
ให้เพิ่นเบิ่ง
ลอดข้างหลังมึงไปได้
ให้เพิ่นเบิ่งนำ
ลอดเขานี่
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ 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 เพิ่นเจ็บท้อง เพิ่นจะมีอาการอย่างนี้นะคะ อ่ะลูก เออ อาจจะอยากทำรังหรืออะไรประมาณนี้นะ เอาไว้เขี่ยฟางไปรองลูกของเขานะคะ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ นี่เพิ่งครั้งแรกนะคะ ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน เคยเห็นแต่ในคลิปคนอื่น มาเจอของตัวเอง นี่เรากำลังช่วยกัน นี่เจ้าเผือกเมื่อกี้เกือบจะขวิดเราซะแล้ว ลุ้นกันช่วยกัน หยำอีหยังจะ
น้ำคร่ำบางหันเนี่ย
น้ำคร่ำมันเหี่ยออกบ่ โอ้ ที่เพิ่นว่ามันสิกินน่องมันน่ะ กินน้ำคร่ำนะคะ เมื่อกี้น้ำคร่ำเขาแตก กิน เขากินเขาเหมือนชำระล้างเก็บสิ่งปฏิกูลของเขาเอง ธรรมชาติเขา มาแล้วนะคะ
ไฟส่องมาแน่พ่อใหญ่
ต้องไฟส่องพ่อ มันบ่เห็น
มันสิเข้าไปฮับจังใดล่ะ เจ้าคือบ่เข้ามาพี้
เจ้าขมุดเข้าไปทำไมแม่ เอาคุณพระ โอ้ลูก ค่อยๆนะ เอาเบงเบงเบง
พุ่น
โอ้
น้ำอัน โอ้ อัน
เดี๋ยวก็แตกพวก
น้ำมันบ่ทันแตก
ของข้ายังไม่แตกแต่ขาเขาชี้ออกมาแล้ว เห็นนะลูกนะ เอาดีๆลูก
อยู่ซื่อลูก อยู่ซื่อ
โอ้ย มองไม่เห็นพ่อ
อยู่ซื่อ บ่เห็นแล้วไฟ
นี่ขาเขาชี้ออกมาสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่าสมาชิกใหม่เราจะตัวผู้หรือตัวเมีย ที่ห้อยอยู่นะเป็นถุงน้ำคร่ำนะคะ มันยังไม่แตกนะคะ
เบ่ง
สุแตก แตกยังไม่หมด เอาเบ่งลูกเบ่งเร็ว เดี๋ยวก็โล่งแล้ว
โอ้ย มันเห็นไหม
มันกีบขาสองข้างชัดเจนมาก อ่ะลูกเจ็บไหม เจ็บไหม เบ่ง เบ่งเร็ว อืด อืด เบ่ง
ขยับ
ถุงน้ำคร่ำแตกแล้วนะคะ อ่ะลูก โอ้ย มองไม่เห็น
ไฟบ่ส
เอาพ่อ พ่อฉายไฟหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาลูกอ่ะ
นั่น
เอามาลูกเร็ว หัวออกนี่มา อ่ะลูกจ๋าเร็ว เบ่งเร็ว อึบ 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 อย่า อย่า กล้วยดอนสิคิดคอย ถอยนั่ง ลูกจ๋าเร็ว อุ้ย เอาหัวออก โอ้ย ทำปากกระดุกกระดุกแล้ว เห็นอะไรจังสิ เห็นชัด
บ่เห็นแล้วเจ้าบ่ทำ
น้ำไฟมันบ่มีอะ นะ เอาปากเอาจมูกออกมาแล้วนะคะ ทำจมูกฟุดฟิดฟุดฟิดละ แม่มันไม่ยอมเบ่งเลย เอาเบ่งอีกลูกแล้ว ลูกอยากออกแล้วเร็ว
ลูกเร็ว ผู้เฒ่าผู้บ่ยาก ผู้อ้วนหลาย
เอาเลยลูก
นี่ก็พูดลูก
เอาลูก ลูก อึบ อึบ อึบ
ละ
อึบ
เอาลูก
อึบ เอาเลยลูกนะ เอาเร็ว เร็ว เร็ว แม่ แม่เข้าไปช่วย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เอา ส่องไฟให้หนูด้วย โอ้ ลูกจ๋า โอ้ มา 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 พอเร็วๆ พอเร็วๆ พอ เอาเร็วๆ พ่อ เอาลูก อย่าหันไป อย่า
อย่าลูก อย่า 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 อย่า
โอ้ยลูก
โอ้ย ตกแฮง
มาแล้ว ลูกจ๋า ยินดีต้อนรับนะลูกนะ เอ้ยตัวเบ้อเร่อเลย อ่ะลูกอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก อันนี้แม่เขาก็จะทำความสะอาดนะคะ พ่อก็จะช่วยด้วยตาจะช่วย นี่เหมือนลูกหมาตัวเบ้อเร่อ อ้าวแต่เรายังไม่รู้เพศนะคะ ตื่นเต้นมากเลย เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นแบบจะโอ้ยรูปหล่อมากเลยหรือสาวสวย
หล่อจังได๋เบิ่งหีมันล่ะบ่
เอายังไม่รู้ เบิ่งบ่ออกว่าตัวผู้หรือตัวแม่ ก็
เห็นนม
โอ้ย
เด้อบักโล
ชอบ
เห็นแต่นมตัว
ไอ้ลูกจ๋าโอ้ยไม่รู้หล่อหรือสวยแต่ตัวเบ้อเร่อ
เก็บเล็บน่ะเบิ่งดูเบิ่ง
นี่ตอนเป็นเด็กก็ต้องแกะเล็บตรงเนี้ยเอาไปปิ้งกินเนาะ <laughs> โตมายังไม่เคยนะยังจำรสชาติมันไม่ได้แล้ว
มาพี่
ลูกนี่เขาทำความสะอาดลูกของเขา เดี๋ยวที่เสียวควายเผือก โอ้ลูกจ๋าสมาชิกใหม่โอ้ ไหนสวยไหมหรือหล่อไหม นี่ยายแกะเล็บให้เขาค่ะไหนแม่เอาดูก่อนนี่มันเป็นไง เล็บอ่อนเนี่ยออกเพราะอย่างเพ้อ
ออกแต่มัน เล็บมันงาม
เล็บจะได้สวยเนี่ยยายแกะออก เล็บที่เกิดมากับเขาต้องเอาออก เหมือนถอดรองเท้าอะค่ะถอดรองเท้าให้เขา นี่ โอ้ยลูก
บักโชค
โอเคคลิปยาวมากแล้ว เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันว่ามันจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย คราวนี้ค่ะ